สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ channel ผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋น้ำล้ำหน้ากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นู๋น้ำจะมีบอลดีๆคู่ไหนมาเป็นแนวทางกับเพื่อนๆบ้างนะคะ ยังไงนู๋น้ำขอฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆในทุกๆวันกับนู๋น้ำนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาดีๆกันวันนี้นะคะ นู๋น้ำมีโปรโมชั่นดีๆอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ที่ ไลน์ @vipbiz789 นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่วันนี้นะคะ และแจ้งว่านู๋น้ำเป็นผู้แนะนำมา เพื่อนๆก็จะได้รับโบนัสฟรีๆ 100% เลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ มากันที่คู่แรกที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ เป็นคู่อาแจกพบกับอาตาลันตาค่ะ คู่นี้นะคะเตะกันเวลาเที่ยงคืน 55 ของค่ำคืนนี้ค่ะ มากันที่อาแจกกันก่อนเลยนะคะ ผลงานหลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด 11 นัดนะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้ 9 นัด และแพ้ไป 2 นัดนะคะ เก็บไปได้ 27 แต้ม รั้งอันดับที่ 3 ของกลุ่ม D อยู่ในขณะนี้นะคะ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ พวกเขาแพ้คาบ้านให้กับทีมเยือนอย่างทเวนเต้นะคะ ด้วยสกอร์ 1-2 ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 เกมและแพ้ไป 2 เกมค่ะ มาต่อกันที่อาตาลันตานะคะ ผลงานหลังจากลงแข่งไปแล้วทั้งหมด 9 นัดนะคะ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด เสมอ 2 และแพ้ไป 3 นัดนะคะ เก็บไปได้ 14 แต้ม รั้งอันดับที่ 9 ของกันโชเซเรียอาอยู่ในเวลานี้นะคะ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมา พวกเขาแพ้คาบ้านให้กับทีมเยือนอย่างเวโรนานะคะ ด้วยสกอร์ 0-2 ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านไปได้ 3 เกมเสมอ 1 และแพ้ไป 1 นะคะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่อาแจกต่อปปนะคะ เกมนัดนี้นะคะมีความสำคัญกับทั้ง2ทีมเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเยือนในตอนนี้นะคะ ต้องถือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังขาดความมั่นใจเลยนะคะ โดย 6 นัดหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ทำให้เกมนี้นะคะ นู๋น้ำมองว่าด้วยเรทราคาที่เปิดมาแค่ชนะก็เพียงพอแล้ว จึงขอเลือกเชียร์ไปที่ เจ้าบ้านอย่างอาแจกนะคะ ว่าพวกเขามีดีพอที่จะเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนนะคะ และมาต่อกันที่คู่ที่ 2 ที่นู๋น้ำจะมาพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นคู่เรอัลมาดริดนะคะ พบกับมุนเช่นกัตบัตนะคะ คู่นี้นะคะเตะกันเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้ค่ะ มากันที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดกันก่อนเลยนะคะ ล่าสุดพวกเขา อันดับที่ 4 ของลาลิก้าสเปนอยู่ในเวลานี้นะคะ ด้วยผลงานการลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 11 นัด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัด เสมอ 2 และแพ้ไป 3 นัด เก็บไปได้ 20 แต้ม ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ พวกเขาบุกไปเอาชนะเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าด้วยสกอร์0-1 ค่ะ ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกม และแพ้ไป 3 เกมค่ะ มาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างมุนเช่นกัตบัตนะคะ ผลงานหลังจากลงสนามไปแล้วทั้งหมด 10 นัด พวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ 4 นัด เสมอ 4 และแพ้ไป 2 นัด เก็บไปได้ 16 แต้ม รั้งอันดับที่ 7 ของบุนเดสลีกาเยอรมันอยู่ในเวลานี้นะคะ ซึ่งฟอร์มในลีกนัดที่ผ่านมานะคะ บุกไปเสมอกับเจ้าบ้านอย่างไฟบวกด้วยสกอร์2-2 ค่ะ ส่วนผลงานการเล่นในทีมเยือน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาสามารถเก็บชัยนอกบ้านไปได้ 2 เกม เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกมค่ะ และสำหรับคู่นี้นะคะ ราคาเรทเปิดมาที่เรอัลมาดริดนะคะ ต่อครึ่งควบลูกนะคะ สถานการณ์ของทีมเยือนในรายการนี้นะคะ หลังจากผ่านมาแล้วทั้งหมด 5 นัด สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นัดนะคะ มีอยู่เพียงแค่ 7 แต้ม ซึ่งเกมนัดนี้นะคะ พวกเขาต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากเพื่อผ่านเข้ารอบ 16 ทีมนะคะทำให้เกมนี้นู๋น้ำมองว่าเรอัลมาดริดจะสามารถเอาชนะและผ่านเข้ารอบไปได้อย่างแน่นอนค่ะเพื่อนๆ และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทรรศนะฟุตบอลของนู๋น้ำในวันนี้นะคะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามที่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป เพื่อนๆสามารถแอดไลน์มาคุยกับนู๋น้ำได้ที่ ID นู๋น้ำ_789 นะคะ และนู๋น้ำจะดึงเพื่อนๆเข้ากลุ่ม VIP ของนู๋น้ำนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถสอบถามไปที่แฟนเพจ Facebook ผู้หญิงวิเคราะห์บอลหรือ Facebook นู๋น้ำล้ำหน้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะคะ นู๋น้ำคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ